เกิด มันเสียสติหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าบางคนเขาบอกว่าโอ้เป็นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าใช่ไหมว่าอมตะจะเกิด
วางแล้ว โอ้โห
โอ้ยอากาศอมตะเกิดปี 34บอกถ้ารู้ล่วงหน้าป่านนี้
ครับ รวยมากแล้วครับทุกคน
รวยมากแล้วไม่รู้อะไรเลยโอ้ยรู้ใช่ไหมว่ามอเตอร์เวย์มันจะมาลงตรงนี้บอกไม่รู้ระหว่างที่มาทำก็โอ้โห มัน ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรเหมือนกันถ้าณเวลานี้ให้มาไม่มานะสถานที่แห่งเนี้ยรอเราอยู่ตัดสินใจมายังนึกไม่ออกว่าทำไมมาทุกคนบอกบ้าหมดนะถามว่ามาเพราะอะไรยังหาคำตอบอยู่แต่ว่าถ้ามีความเชื่อตัวเองว่ามาเพราะว่ามีความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของเราก็กินเหล้าเมายาแต่ไม่เลยทำเมาเหมือนเดิมตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นระบบ RFID ตอนนี้ก็สนุกนะ
สนุก
แต่ว่าเมื่อก่อนนี่โอ้โหไล่เมื่อก่อนยังตีกันอยู่นะ
ไม่สนุกไม่สนุก ลำบากครับตีกันตีครูตีครับ
ไล่ไม่ตีนี่ค รูยังตีเด็กนักเรียนมีพระคุณกับเรานะบอกผมก็ทำตามสัญญานะครับผมไม่ได้เป็นครูที่ไหนแต่ก็ให้เป็นผู้จัดการช่วงหลังก็มีการมาพูดคุยบอกอย่ามาเลยทุกคนก็บอกว่าอย่ามาเลยที่นี่เพราะว่ามันกันดารมันโอ้โหมีนักเรียน100กับ1คนมีครูอยู่17คนครูเจ้าหน้าที่ทั้งโรงเรียนอยู่17คนศึกษาธิการจังหวัดไปลาท่านบอกท่านเถอะเฮ้ยบอกสนิทกันท่านสาคร
แล้วก็
เกิด มันเสียสติหรือเปล่ามันอะไรหรือเปล่าก็อยู่นี่
เพราะเราอยู่ใน position ที่มีเด็ก1,000 กว่าคน
ใช่
ใหญ่ที่สุด
ในภาคตะวันออกเลยนะ
ในภาคตะวันออก มีความพร้อมทุกอย่างพูดง่ายๆเงินเดือนดี
เงินเดือนก็เยอะด้วยซ้ำ <laughs> ได้กินเดือน3ตำแหน่งคนเขาบอกว่าโอ้เป็นรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าใช่ไหมว่าอมตะจะเกิด
แล้วตามนั้น โอ้โห
โอ้ยอากาศอมตะเกิดปี34ถ้ารู้ล่วงหน้าป่านนี้
รวยมากแล้วครับทุกคนไม่มีใคร
รวยมากแล้วไม่รู้อะไรเลยโอ้ยรู้ใช่ไหมว่ามอเตอร์เวย์มันจะมาลงตรงนี้บอกไม่รู้ระหว่างที่มาทำก็โอ้โห มัน ล้มลุกคลุกคลานพอสมควรเหมือนกันคุณชายบอกว่ามีรถตู้อยู่คันหนึ่งนิสสันขับรถได้ไหม ผมบอกก็ได้ครับ
ยังขับไม่เป็นนะตอนนั้นยังขับไม่เป็น
ยังขับไม่เป็นมีเพื่อนคนเสียไปแล้วชื่อแต่สุวิทย์ชื่ออะไรชื่อตีบอกเฮ้ยตีไปยืมรถไปขับหน่อยดิวะหัดขับ จตุจักร ชลบุรีอ่ะ
ปัจจุบัน
เมื่อก่อนเนี่ยนะมันเป็นที่ท้องนาแล้วมันเป็นที่โล่งๆเขาไปหัดขับอยู่ครึ่งวันเกียร์กระปุกทำให้ข้อดีก็ขับรถเกียร์กระปุกก็คือ
ขับได้ทุกอย่าง
ตัวอย่างก็ขับเกียร์กระปุกครึ่งวันเอาว่าขับได้พอรับปากแล้วว่าขับได้แต่ไอ้ขับเป็นกับขับได้มันต่างกันนะคุณชายทำขับรถได้เปล่าได้ครับเช้าวันรุ่งขึ้นก็เอารถตู้มาให้คนมาส่งที่ บริษัททำรงพัฒนาการเอารถตู้มา นี่รถตู้เขาเนี่ยคือเขาถอยหลังเข้าเรียบร้อยแล้วขึ้นรถมาก่อนมันเป็นรถตู้มันหน้าตัดใช่ไหมแล้วเป็นเกียร์เขาเรียก
เกียร์มือเกียร์ติดคอเกียร์คอแล้วนะเกียร์ติดคอ
เกียร์มือเกียร์มือ เกียร์มือขับไปปุ๊บโอ้โห มันเต็มถนนเลยอ่ะโอ้โห ก็ขับระวังอะนะเวลาไปแนะแนวที่โรงเรียนแรกอุทกเนี่ยออกจากโรงเรียนปุ๊บหน้าโรงเรียนเป็นคลองเลี้ยว ล้อหลังตก <laughs> แต่ว่ามันตกนิดหน่อยไงก็ไปได้นี่เป็นความลับอย่างนะก็บอกได้ขับรถมาอยู่ เป็นปีอ่ะรถมันก็เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4มันมี OD Overdrive ไอ้เราก็ไม่รู้ว่า OD มันคืออะไรวะก็ไม่เคยถามใครนะขับอยู่4เกียร์ <laughs> Overdrive ไม่ได้ใช้อ่ะเนี่ยก็อันนี้พูดความจริงให้ฟังบางทีเราก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ก็ไปแนะแนวเองทำงานเองเนี่ยก็คือตั้งแต่เริ่มต้นถ้าถามว่า ถ้าณเวลานี้ให้มาไม่มานะ ยังตอบคำถามไม่ได้นะว่าทำไมมาแต่ที่ตอบคำถามได้ในความเชื่อตัวเองนะเดี๋ยวหางมงายนะเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะมีความเชื่อว่า เจ้าที่เจ้าทางหรือสถานที่แห่งเนี้ยรอเราอยู่ ดลจิตดลใจให้ตัดสินใจมายังนึกไม่ออกว่าทำไมมาทุกคนบอกบ้าหมดอะทุกคนถามว่ามีเรื่องกับเจ้าของมาบอกไม่เจ้าของ
รักมาก
เขาก็รักมากนะแล้วไปที่ไหนเขาก็พูดว่าเขามีมือหนึ่งอยู่เงินเดือนมากกว่าเดิมไหม
เขาดีมากเลย
ไม่มากกว่าเดิมเพราะคุณยายถามว่าอยู่ที่นู่นสามที่เงินเดือนเท่าไหร่งั้นผมให้คุณเท่านี้นะผมไม่ได้มากกว่าเดิมนะครับไม่เป็นไรครับผมมา เนี่ยผมตัดสินใจมาแล้วผมไม่ขอเงินเดือนมากกว่าเดิมแล้วก็
คือจริงๆตอนนั้นมาดูก็ไม่เห็นจะมีอะไรน่าจูงใจ
ไม่มีอะไรกำลังลงเสาเข็มอยู่
ไม่มีอะไรน่าจูงใจ
ไม่มีอะไรเลยก็ไม่รู้จักนักธุรกิจท่านประธานคือคุณธำรงท่านประธานคุณปัจจุบันคุณทิฆพรก็ไม่รู้จัก
ครับ
เพราะเราอยู่วงการศึกษาเราเป็นภาษาชาวบ้านเราเป็นเด็กเนี่ยรู้จักกำนันคนเดียวเพราะกำนันเขาอยู่บางแสนเราอยู่ตำบลเหมืองก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่รู้จักกำนันเท่านั้นแหละถามว่ามาเพราะอะไรยังหาคำตอบอยู่แต่ว่าถ้ามีความเชื่อตัวเองว่ามาเพราะว่ามีความรู้สึกว่าที่นี่คือบ้านของเราคือมันบอกได้ตอนนี้แต่ตอนนั้นความรู้สึกว่าอะไรก็ไม่รู้ที่ตัดสินใจถ้าตอนนี้ให้มาคงไม่มาเพราะว่ามันมาไม่มีอนาคตแต่ตอนนั้นมายังงงอยู่อ่ะยังค้างคาใจตัวเองมาประมาณนัก30 กว่าปีว่าทำไมมา
ครับ
ตอนเด่นอย่างก็คือคณะกรรมการบริษัทก็มีชุดเดียวก็มีคุณน้ำชายท่านผอ.ผู้ชงผอ.
ครับ
ศักดิ์ชัยเมื่อก่อนก็มี
ครับ
4-5 คน ก็ไปโกดังคุณธำรงที่อยู่ซอยนพรัตน์มันจะมีโกดังประธานอยู่โกดังเก็บวัสดุก่อสร้างตอนเย็นก็เลิกงานปุ๊บก็จะต้องไปประชุม ก็จะรายงานให้ทราบว่าทำอะไรบ้างเพราะทุกคนเป็นนักธุรกิจหมดนะก็มีท่านผอ.ผู้ชงกับผอ.ศักดิ์ชัยก็
เป็นวงการศึกษาแล้วเป็น
การศึกษาก็มาเล่าให้ฟังว่าทำงานเขาก็ให้ข้อเสนอแนะมาก็ทำก็โอเคก็ปรึกษาหารือทุกวันอะ
จะ
รายงานความคืบหน้าแล้วก็ข้อเสนอแนะจากกรรมการอะไรเข้ามานะครับ
หลายคนเด็กยุคนี้หรือคนยุคนี้อาจจะงงนะว่าทำไมต้องขับรถไปประชุมมันไม่มีโทรศัพท์ไงครับ คือเขาต้องเข้าใจนะครับ40 ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีโทรศัพท์ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือนะเรากำลังพูดถึงโทรศัพท์บ้านก็ไม่มีที่วิไลมันไม่มีโทรศัพท์
โทรศัพท์ E-TECH เนี่ยนะ E-TECH เป็นโทรศัพท์ที่เราเสียค่าแป๊ะเจียว 20,000 นะ
เรายังไม่มี
273850เนี่ยถ้าจำไม่ผิดขอปี26ได้ปี31
กว่าจะมีคู่สายมาหาเราได้
ลากสายมาว่ะ
ลากสายมาก็คือคู่สายว่างที่ชลบุรีเนี่ยแล้วลากมาถึงวิทยาลัย
สายเดียว เสียเงิน 20,000 ไปประมาณ4 ปี
ครับ
ได้โทรศัพท์มาครับเครื่อง
เพื่อขอโทรศัพท์ฉะนั้นนั่นหมายความว่าท่านผอต้องขับรถไปนะเพราะว่าเร็วที่สุดคือการขับรถไปคุยทุกเย็น
คุยทุกเย็น
นะก็ประชุมกันแสดงมันก็เป็นวัฒนธรรมในการทำงานที่ท่านผอ
ก
เรียนรู้มาแล้วก็
็ทำงานอย่างนั้นตลอดมาช่วงหลังก็ประชุมอาจจะเป็นกำหนดวันเพราะทางกรรมการเข้างานเยอะแต่ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ในวิไลประจำก็คือการประชุมทุกวันคือเราจะต้องดูปัญหาทุกเรื่องเด็กจะมีไหมปัญหาต่างๆที่อยู่ในวิไลต้องแก้ปัญหาทุกเรื่องมีรถตู้คันหนึ่งเลิกประชุมเนี่ย 3-4 ทุ่มแล้วก็ประชุมเที่ยงคืนเนี่ยเป็นเรื่องปกติ 3-4 ทุ่มพอต้องขับรถไปส่งอาจารย์อภรที่พนัส
ครับ พนัส
ไปส่งอาจารย์ชุติมาที่ศรีชา
ครับ
ไปส่งครูต่างๆวนกันอยู่ในน่ะประมาณ 5-6 คน
ถึงบ้านท่านผอคือเที่ยงคืน
ตีหนึ่งอ่ะตีหนึ่งทุกวัน
ตีหนึ่ง เช้าต้องขับรถรับครูตาม
ไม่รับมาเอง
หรือว่าทางผ่านก็ใครเจอใครก็จอด
อาจารย์เคยเข้ามาก็โอเคแต่ว่าประชุมอย่างเงี้ยประชุมเลิกงานต้องประชุมทุกวันจนเป็นเรื่องปกติมีฝ่ายวิชาการท่านหนึ่งไม่เอ่ยชื่อนั้นออกไปแล้วประชุมก็ 3-4 ทุ่มประชุมอยู่ที่อาคารหนึ่งชั้นล่างประชุมก็ไม่มีแอร์ห้องธรรมดาแฟนมา
ครับ
ยืนอยู่หน้าห้องอ่ะแต่มันก็ได้ยินนะไม่ได้เปิดแอร์มึงกลับบ้านอยู่ดีนะประชุมอะไรทุกวันงานการอื่นไม่ต้องทำบอกให้ลาออกเดี๋ยวนี้เลยนะก็ออกก็ตั้งการพอเป็นฝ่ายวิชาการแทนเอาลาออกคนใหม่เข้ามา
ครับ ครับ
ก็ประชุมทุกวันนะจนกระทั่งเป็นเรื่องปกติเราก็มีห้องประชุมของเราที่เราประชุมทุกวันอังคารก็ brainstorming กันเมื่ออยู่วัดกลางย้ายมาที่นี่ปุ๊บเนี่ยเราเรื่องบุหรี่ที่มา เมื่อก่อนเนี่ยผอ.สูบบุหรี่ครูก็สูบบุหรี่จะห้ามนักเรียนก็ไม่ได้ก็ออกกฎว่า ห้ามสูบบุหรี่ที่ โรงอาหารห้ามสูบบุหรี่ที่ห้องพักครู
ครับ
ห้ามสูบบุหรี่ในที่สาธารณะก็โดยหลายสาเหตุทุกคนรู้กันในห้องน้ำมันสูบได้จะไปดูว่าโรงเรียนไหนมีเด็กสูบบุหรี่ไปดูห้องน้ำก้นบุหรี่บานเลยเด็กก็สูบบุหรี่กันฟันทั่วมาเด็กก่อสร้างอ่ะก็เดินไปเจอเด็กนักเรียนธรรมศาสตร์เขตว่าเอ้ย
ครับห้องน้ำก็อยู่ตรงนั้น
เอ๊ะเป็นเด็กก็เรียนสูบบุหรี่อ่ะแล้วกระเป๋าผู้การอะไรอ่ะเฮ้ยดู
พกบุหรี่ในกระเป๋าเสื้อ
เอา อ่ะแล้วเขาผู้การยังสูบเลยจริงๆก็เรียกจารย์ใหญ่ยังสูบเลยอ่ะเอามาห้ามผมมันงานมันก็สนิทกันนะ เสร็จแล้ววันหนึ่งก็เชิญพระพยอมมาตอนนั้นตึกอาคาร3สร้างแล้ว
หอประชุม
ก็ถามพระพยอมวันนี้มาเทศเรื่องบุหรี่ให้ลูกศิษย์ฟังหน่อยพระพยอมบอกว่าไอ้ลูกเอ้ย บุหรี่มันเลิกไม่ยากหรอก อย่าเอาปากไปหนีบมันไว้ที่ลูกลองอ้าปากที่มันจะสูบได้ไหม <laughs> ก็มีวิธีสอนง่ายๆนะวันหนึ่งกินเหล้ามา กลางคืนเช้าขึ้นมา กลางคืนกินเหล้าบุหรี่ก็หมดก็ไปนอนหลับละเช้าขึ้นมาขับรถมาที่อาคาร2เมื่อก่อนเป็นห้องพระครูด้านล่างแล้วห้องผอ.อยู่ที่อาคาร 2ด้านล่างเรียกก็แดงเฮ้ยแดงไปซื้อบุหรี่มา2ซองระหว่างห้องผอ.กับประตูเนี่ยห่างกันก็ธรรมดานะไม่มากเท่าไหร่มาปุ๊บก็จดสูบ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 เพราะตัวรีบเลยนะตัวบุหรี่นะ
ครับ อยู่ที่อาคารสอง
ทุเรศตัวเองเกิน
ณเวลานั้นทำไมต้องสูบอะไรขนาดนั้นพูดว่า
แล้วก็เด็กพูดด้วยพระพยอมพูดด้วยหลายสิ่งหลายอย่างนะ
มันเหมือนภาพซ้ำเข้ามาในความคิด
ก็บอกว่าแดง เลิกบุหรี่ต่อไปนี้กูเลิกแล้วไม่สูบแล้วแดงหันมาจริงอ่ะ <laughs> บอกจริงเลิกแต่วันนี้ไม่ได้เลิก28เลิกบุหรี่แต่เหล้ายังไม่เลิก
เราไม่เลย
เลิกบุหรี่วิธีการเลิกบุหรี่ ง่ายที่สุดก็คือประกาศให้ทุกคนรู้ว่าเราเลิกบุหรี่ มันจะเป็นตัวบังคับเราว่านะเลิกบุหรี่ตอนนั้นมีโครงการของโรงพยาบาลเรื่องของบำบัดผู้ที่สูบบุหรี่นะก็เชิญมานะครับ
ก็ครูหนึ่งเขาสูบเป็นปกตินี่แหละ
ก็สูบปกติแต่ว่าผอ.ก็เริ่มมีข้อกำหนดแล้วไง
ค่อยๆละค่อยๆที่จะมาเนี่ยเรา
ถ้านึกว่า 30 ปีที่แล้วเนี่ยเรื่องสูบบุหรี่ในโรงเรียนเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะปกติ
ปกติ คือสูบบุหรี่ที่ไหนก็ปกติในห้องแอร์คุณก็สูบบุหรี่ได้
ได้ช่วงนั้นช่วงที่ประเทศไทยจะกลายเป็นนิกก็มาสร้างอมตะเนี่ยนะครับช่วงนั้นหูครูขาดมหาศาลเลย
ครับ โอ้ใช่
ยุ่งยากมากครูเวลาออกอีกทำงานโรงงาน
ถูกซื้อตัวกันเต็มไปหมดยุคนั้น
ตัวของเราเนี่ยถูกซื้อตัวเยอะก็ต้องขอบคุณครูเก่าๆเราที่แบบอยู่กันมาแบบก็รักโรงเรียนรักวิไลเราเลิกบุหรี่ปุ๊บก็ประกาศเวลาประชุมผู้ปกครองเนี่ย
ก็
ให้นักเรียนกับผู้ปกครองเนี่ย รับทราบว่าเรานี่เลิกบุหรี่มันเป็นตัวบังคับเพราะวันหลังให้เราสูบบุหรี่ขึ้นมามันรับไม่ได้หรอกจนกระทั่งปี
10ปีเล่าเรื่องนี้
31 30 31อ่ะประมาณนั้นเลิกเหล้ากินเหล้าแบบโอ้โหเมื่อก่อนมีรถโรงเรียนนะเป็นปิกอัพเดินทีกลับมากินเหล้าตี 2ตี 3ขับรถไปหน้าบ้านไปเปิดประตูขับรถไปครึ่งคันนะนึกออกไหม
ครับคาอยู่ตรงประตูนี่แหละเข้าไปหลับ
หลับ
เข้าไปไม่ถึงกำลังว่า
ไปถึงขั้นหลับตื่นมาทุเรศตัวเองเกินมาโรงเรียนแทบไปทันบ้างอะไรบ้างนะ มันก็เลยมีความรู้สึกหลายๆครั้งขึ้นมาเลยมีความรู้สึกว่า เลิกเหล้าดีกว่าวิธีการเลิกเหล้าง่ายสุดก็คือเพื่อนฝูงที่กินเหล้าใช้คำพูดเดียว หมอห้ามเมื่อก่อนยังกินโค้กอยู่แต่นี่ไม่กินแล้วเบาหวาน
ครับครับ ก็กินโค้กเป็นกับแก้มกับเหล้า
ก็คือโค้กก็กินโค้กกับเพื่อนเขาอยู่ตลอดปัจจุบันนี้กินโซดาเปล่าๆโค้กไปกินแล้วเพราะว่ามีปัญหาเรื่องเบาหวานทีหลังมันก็เริ่มห่างไป เพราะว่าตัวเองบอกว่า เราหมอห้ามสุขภาพไม่ดี
เพื่อนก็ไม่อยากจะชวนละ
คือถ้าวิธีการเลิกที่ดีที่สุดก็คือบอกว่าหมอห้ามเนี่ยเพื่อนเขารักเราเนี่ยเขาจะไม่เซาซีกับเราว่า กินแล้วอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่า
แต่ถ้าไปบอกว่าสัญญากับตัวเองไว้สาบานไว้ไม่ได้มันเอาตายเลยมันต้องเล้าเราจนให้เรากินให้ได้ครับ
ไม่ได้ว่า เอาตาย บอกหมอห้ามหมอห้ามไม่ได้ผลนะไม่ได้ไปไหนเลยเพราะว่าไม่มีเพื่อนชวน
ให้เห็นพัฒนาการของเด็กนิดหนึ่งท่านผอพอจะ เล่าได้ไหมว่า27เนี่ยเริ่มต้น101เราขึ้นมามีเด็กหลักพันปีอะไรครับ
ปี27เรารับมรดกมาปี26ปี27ปีแรกจำได้ตัวเลขประมาณ500คนแผนกมากสุดคือธุรกิจสถานพยาบาลแต่ปี28นี่คอมพิวเตอร์เป็นล็อตแรกของน่าจะอาชีวะเอกชนหรือไม่แน่ใจนะซื้อมา25เครื่อง2คนเรียนโอ้โห
ผมว่าเป็น
นั่นคือจุดที่เราต้องโฆษณาคือประชุมกันหลายอย่างนะแล้วก็ข้อดีของบริษัท E-TECH นะประชุมกันขออะไรแทบจะไม่เคยปฏิเสธเลยเพราะว่ามันไม่รู้จะเอาอะไรไปขายไม่ถึง
เพราะเข้า 27 500 28เข้าใหม่
500 28
น่าจะขึ้นเกือบพันละ
ก็แต่จำได้ปีแรกตอนนั้นก็ประมาณนั้นแต่อย่าลืมนะ เข้ามาแล้วมันออกเยอะนะเพราะว่า ระเบียบเยอะ
ประชุมแล้ว
อันนี้จะเล่าให้ฟังมีนักเรียน101คนผอ.มาประชุมวันแรกชุมถึงนักเรียนโอ้โหนุ่งกางเกงยีนผมเผ้านึกภาพออกแล้วกันสาเหตุที่ไม่อยากมาที่นี่เพราะชื่อเสียงโรงเรียนมันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่เอางี้ ให้เวลา1สัปดาห์ แต่งตัวให้เรียบร้อยใครไม่แต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่เป็นไรลูกจ่ายค่าเทอมไปเท่าไหร่ คืนค่าเทอมให้หมดนี่คือเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่โรงเรียนหรือวิทยาลัยเราไม่เคยมีปัญหากับเด็กนักเรียนเพราะคืนตังหมดปรากฏว่าสัปดาห์มาก็เด็กมาลาออกเยอะนะก็คืนบริษัทก็คืน
โอ้โห
คืนก็คืน
เด็กใหม่ยังไม่ทันเข้าเลย
เด็กเก่าลาออก <laughs> ก็โอเคเราจะต้องเอาตรงนี้ไปจุดขายให้ได้เรื่องของแล้วผอ.เป็นคนหัวโบราณที่แบบเห็นไม่ได้ผมเผ้ายาวลุงลังหนวดเขานะแล้วก็แต่งกายไปเรียบร้อยกระเซาะกระเซิงขึ้นมา
ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยฮิปปี้เป็นเรื่องปกตินะ
เรื่องผมยาวเป็นเรื่องปกติ
คนผมยาวเป็นเรื่องปกติครูผมยาวนะครูสมัยก่อน
ข้อหนึ่งก็คือชกกัน ไม่ใครถูกใครผิดไม่รู้ออกทั้งคู่
เป็นการทำสถานศึกษาที่ใช้งบประมาณน้อยที่สุดแล้วเน้นเรื่องระเบียบวินัยก่อนอันดับแรกนี่คือธงนี้ของเราและปัจจุบันยังเป็นธงสำคัญของ E-TECH อยู่
ทงทำอยู่ก็คือเรื่องของ
ระเบียบวินัย
ระเบียบวินัยว่า
คุณภาพคนนั่นแหละฮะคุณภาพเด็ก
แต่ว่ามันก็อารมณ์อร่วยตามสภาพตามยุคตามสมัยไปบางทีเราก็ไม่ค่อยจะเข้มงวดมากมา
ตามยุคไปตาม พอเป็นไปได้ คือเรารับฟังเด็กมากขึ้นแล้วกันในยุคนี้ครับรับฟังเขามากขึ้น
ครับ คือโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ยใช่ไหมอย่างกรณีที่สมมติว่า เด็กใส่รองเท้าขาวเนี่ยบางคนบอกขาวก็คือต้องขาวหมดทุกอย่างผมบอกตายแต่ขาวหมดทุกอย่างเด็กมันต้องเข้าใจ ไอ้รองเท้าขาวเนี่ยมันอาจจะมีตายี่ห้อติดก็ต้องให้มันไป
คือด้วยแฟชั่นในยุคนี้มันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นอดีตสมัยก่อนท่านหมอคงบอกให้ขาวต้องขาวล้วนเพราะสมัยก่อนมันหาขาวล้วนง่ายกว่ามีลวดลาย
ใช่
พอโลกมันเปลี่ยน
ระบบนี้มีใช้แล้วยังครับ แล้วโปรแกรม
ใช้โปรแกรมของใครอะไรยังไง
เขียนเองครับทำได้ไหมได้เอาซื้อช่วงนั้นเนี่ยว่าบริษัท E-TECH ก็ใจถึงอะซื้อ1 ล้านบาทอาจจะย้อนกลับมาว่า ตอนนี้ เวลาจะซื้อของในวิไลก็ใช้QR code
ใช้กระจก
โอ้เดินทุกงานมากองขนาดนั้น
เป็นมัดอะ
นะ มันต้องมีท่อเธอโอ้ระบบวุ่นวาย
เลยมันยากลำบากทุกขั้นตอนเลย
คือถ้ามาเล่าตอนเนี้ยมันเล่าแป๊บเดียวไง
เล่าแล้วดูสนุกแต่จริงๆในระหว่างทางเนี่ยโอ้โหมันเจอความยากลำบาก
โอ้